ไม่รู้ไม่จ่ายถ่ายรูปส่ง Audition ยังไงให้กรรมการไม่กด skip กราบสวัสดีลูกเพจที่รักทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของทาง YouTube เราแล้วนะคะสำหรับใครที่ตาม DCT นะคะ ก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราอัปเดตข่าวสาร Audition เยอะมากที่เป็นมี deadline อะเนาะแล้วก็ไหนจะออนไลน์อีก เรียกได้ว่าช่วงนี้ส่ง Audition กันแทบไม่ทันเลย แล้วก็เมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะ ก่อนที่เราจะอัพคลิปนี้ลงเนี่ย เราได้ทำการเปิด Special Casting ทาง ไอ จี ของ DCT ขึ้นมา และไอ้เจ้า Casting นี่แหละเป็นตัวจุดประกายคอนเทนต์นี้ให้พี่ขึ้นมานะคะ เวลาน้องส่งรูปมา casting เนี่ยเอ้ยบางทีรูปเบลอรูปไม่ชัดบ้างทำผิดกติกาติดฟิลตรงฟิลเตอร์อะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะคะเราจะมาเคลียร์กันว่ารูปที่ควรส่ง Audition ควรเป็นแบบไหนสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าค่ายเนี่ยเขากำหนดรูปแต่ละประเภทเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีรูปเต็มตัว รูปครึ่งตัว รูปหันข้าง รูป สี่สิบห้า องศา รูปฟรีสไตล์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เตรียมถ่ายทั้งหมดเลย เพราะว่าเผื่อแบบเราส่ง JYP ส่ง YG ส่ง SM อะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ใช้หลาย ๆ ค่ายได้นะคะสำหรับข้อที่สองนะคะ นั่นก็คืออุปกรณ์และสถานที่ในการถ่ายภาพนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถใช้เป็นกล้องดิจิตอลหรือว่าเป็นกล้องมือถือก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าพยายามอย่าไปเลือกโหมดหน้าเนียน หรือว่าโหมดที่มันติดฟิลเตอร์อะอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้มีก็คือขาตั้งกล้องจะเป็นตัวช่วยเรามากในเรื่องของการถ่ายคลิป แล้วก็การถ่ายรูป เพราะว่าเฮ้ยบางทีเราไปให้เพื่อนถ่ายอย่างเงี้ยบางทีเพื่อนถ่ายไม่สวยถ่ายเอียงถ่ายมุมเสยถ่ายอะไรก็ไม่รู้เงี้ยไม่ได้ถูกใจเราสักที เพราะฉะนั้นการมีขาตั้งกล้องไว้นะคะ ก็จะช่วยให้เราสะดวกสบายมากขึ้น และในส่วนของสถานที่ถ่ายภาพนะคะ จริงๆไม่ได้มี fix ไว้หรอกว่าเราต้องแบบไปถ่ายในสตูดิโอหรือต้องถ่ายกับ background สีขาวอะไรเงี้ย เพียงแต่ว่าสถานที่ถ่ายเนี่ยควรจะเลือกที่ที่มันมีแสงสว่างเพียงพอ ที่ทำให้เห็นใบหน้าเราชัดเจน แล้วก็เห็นรูปภาพชัดเจนสำหรับข้อที่สามนะคะก็คือการสำรวจตัวเองนั่นเอง อย่างแรกที่จะพูดถึงเลยเนี่ยก็คือการแต่งหน้านะคะ เป็นคำถามยอดฮิตมากเลยว่าแบบพี่เบลแล้วแต่งหน้าได้ไหมหนูจะต้องทำยังไงหรือว่าต้องหน้าสดอย่างเดียวอะไรเงี้ยจริงๆสามารถแต่งหน้าได้นะคะ เพียงแต่ว่าปากแดงตา smoky eye เขียนคิ้วแบบเห็นตั้งแต่สี่แยกอะไรเงี้ยต้องพักต้องพักต้องพัก
ก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อน
ต้องพักก่อน แต่งได้แต่แต่งแบบอ่อนๆอ่ะ อ่อนที่สุดแต่งแบบธรรมชาติตื่นมาแล้วสวยเลยตื่นมาแล้วแบบ อย่าใช้เครื่องสำอางเยอะ เอาแค่แบบพอปิดรอยสิว ปิดนู่นปิดนี่นิดหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปใส่เยอะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือส่วนของเสื้อผ้า คือต่อให้เราแบบแค่ถ่ายรูปเพื่อส่ง casting หรือส่ง Audition อะมันก็ควรที่จะแบบมีความ concern ในเรื่องของเสื้อผ้าที่เราใส่ด้วย แนะนำให้ใส่เป็นเสื้อผ้าที่ทำให้เห็นสัดส่วนเราชัดเจนอะเช่นแบบเสื้อ crop กางเกง skinny กางเกงวอร์มอะไรที่แบบมันไม่ได้โคร่งหรือเป็น oversize อะอะไรที่เป็น oversize อะพยายามอย่าใส่เนาะ เพราะมันจะทำให้เราดูตัวใหญ่มากขึ้นนะจ๊ะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือทรงผมนั่นเอง ก่อนที่เราจะถ่ายรูปหรืออัดคลิปใด ๆ ถ้ารู้สึกว่าแบบพี่เบลหนูเป็นคนรักโลกมาก หนูไม่อยากใช้น้ำหนูเลยไม่สระผมมา สี่ห้า วันแล้ว ก็กรุณาทำผมให้มันดูสะอาดสะอ้านก่อน เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นภาพลักษณ์หนึ่งของเราเหมือนกันนะเนาะ แล้วก็ถ้าใครที่ไว้หน้าม้านะคะ ถ้าหน้าม้ายาวกว่าคิ้วอ่ะ ก็ปัดเป๋ ปัดเป๋ไปสักข้างหนึ่งเพื่อที่แบบมันจะไม่ได้บังในส่วนของ eye contact ของเรานะคะ ถ้าอยากจะปล่อยผมปล่อยได้เหมือนกัน แต่ว่าทำเป็นประมาณเนี้ยนะคะ ดูพี่นะจ๊ะ ประมาณเนี้ย เออ คือปัด ปัดไปข้างหนึ่งเนี่ย เนี่ย แล้วก็อีกข้างหนึ่งประมาณเนี้ย คือพยายามให้มันเห็นกรอบหน้าหน่อยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมัดผมก็ได้เหมือนกัน เป็นรวบตึงก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่ผมสั้นก็ลองดูเป็นทรงคาดหูแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นทรงแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม ประมาณนี้ เออ ติดกิ๊บไปประมาณนี้ก็ดูแบบเป็นสาวหวานๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ เห็นไหม เออ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่า เออ เราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เขาต้องการรูปแบบไหน แล้วเราต้องเตรียมตัวสำรวจตัวเองเรื่องอะไรบ้าง ข้อที่สี่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการถ่ายรูปและ เวลาถ่ายรูปเนี่ยแนะนำให้เปิด grid เก้าช่องนะคะ เดี๋ยวพี่จะเด้งตัวอย่างไว้สักที่หนึ่งแล้วกันเนาะ เออ ให้เปิด grid ตรงนี้มาช่วยในการถ่ายภาพ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนตารางอะเก้าช่องใช่ปะคือพยายามวางหน้าเราให้อยู่ตรง center ตรงตรงช่องตรงกลางอะเนาะ ถ้าเราไม่เปิด grid เราก็จะแบบเอียงไปข้างนึง หรือว่าหน้ากดไปหน้าเงยไปองศาหน้าไม่สวยอะไรเงี้ย ไอตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวช่วยให้เราเซตหน้าอยู่ตรง center มากขึ้นนะคะ ในส่วนสุดท้ายของข้อที่สี่นะคะ พยายามถ่ายรูปไว้เยอะๆเลย เช่นแบบรูป close up อย่างเงี้ย ถ่ายไปเลย ยี่สิบสามสิบ รูป เพราะบางทีเนี่ยเราดูในมือถือเนี่ยเราโอเค แต่พอเป็นรูปที่เราต้องส่งจริงอะเราอาจจะแบบเฮ้ยไม่มั่นใจเลย ไม่นู่นไม่นี่อะไรเงี้ย ถ่ายรูปทั้งทีเนาะเราไม่ได้ส่งค่ายเดียวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ่ายไว้เยอะๆจะดีกว่านะคะสอบข้อที่ห้านะคะ ก็เป็นข้อสุดท้ายแล้ว แต่เป็นข้อที่รวมมิตรสิ่งที่ไม่ควรทำมากๆเลยสำหรับการส่งรูป Audition นะคะ อย่างแรกคือค่ายเขาเขียนชัดเจนเลยว่าห้ามตัดต่อรูปภาพ ห้ามแก้ไข ห้ามติดฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้น ห้ามใช้โหมดหน้าเนียนหน้า bright ถ่ายจากกล้องฟิล์มก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน คืออย่างบางค่ายเนี่ยซีเรียสมากถึงขั้นใช้คำพูดที่ว่าให้ใช้แอปถ่ายรูปที่ติดมากับมือถือ ไม่สามารถไปเข้าแอปอื่นๆได้อีกอะเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องพวกนี้มากๆ อีกอย่างหนึ่งที่ตอนที่เราทำ casting เราเจอบ่อยมากก็คือรูปที่ใส่แว่นกับใส่หมวก สิ่งที่กรรมการเขาอยากเห็นก็คือใบหน้าของเราอะและการที่เรามีหมวกมาบัง มีแว่นมาบังเนี้ย มันทำให้เขาตัดสินใจยากขึ้นว่าเขาสนใจที่จะเลือกเราหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูป Audition หรือ Audition จริง อัดคลิปก็ไม่ควรใส่เหมือนกันนะคะ ก็อย่างสุดท้ายนะคะที่เพิ่งเจอสดๆร้อนๆเลยก็คือ รูปที่ใช้ส่ง casting เนี่ยดันเป็นรูปที่ถ่ายเป็นหมู่คณะ คือในฐานะกรรมการอะพอเราเข้าไปดูปุ๊บเราก็จะแบบ แล้วใน หกเจ็ดคนเนี้ยน้องที่ส่ง Audition คือคนไหนอะเราต้องโฟกัสคนไหน เราต้องมองหน้าคนไหน จากที่เราอาจจะเลือกน้องก็ได้กลายเป็นว่าเราไม่เราไม่เลือกอะเพราะเราไม่รู้ว่าอ้าว คุณคือใครอะคุณคือคนไหนกันแน่ เพราะฉะนั้นรูปถ่ายหมู่หรือมีเพื่อนในเฟรมห้ามใช้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ ห้า ข้อที่นำมาฝากกันนะคะ หลายๆคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพี่เบลมันต้องยุ่งยากมันต้องแบบจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ คือถ้ามองผิวเผินนะอาจจะรู้สึกว่ารูปภาพมันไม่ได้สำคัญอะไรเท่าคลิปความสามารถอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วไอ้ตัวรูปภาพนี่แหละ เป็นสิ่งแรกๆที่กรรมการเขาจะเปิดดูก่อนเลย คือมันเป็นตัววัดได้เลยว่าแบบ เอ้ย เรา take action เราให้ความสำคัญกับส่วนตรงเนี้ยมากน้อยแค่ไหน คือบางทีเราถ่ายรูปเนี่ยเราทำผิดกติกา ก็อาจจะไปลดโอกาสที่ทำให้เรา Audition ผ่านได้นะคะ เพราะฉะนั้นใส่ใจในทุกขั้นตอนให้ดี ไม่ว่าเขาจะบอกอะไรก็ตามเงื่อนไขต่างๆเนี่ยพยายามอ่านให้ดีก่อนศึกษาให้ดีก่อนที่เราจะเริ่มส่ง Audition พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยผ่านความเจ็บปวดมาก่อน เคยผ่านความผิดหวัง Audition ไม่ติดบ้าง fail บ้าง เจออุปสรรคหนักๆ ท้อบ้างอะไรอย่างเงี้ย พี่เลยอยากนำประสบการณ์ตรงนั้นอะมาสอนพวกเราว่า จริงๆแล้วเราควรเดินทางไหน เราควรเตรียมตัวยังไง เราควรทำยังไงเพื่อที่จะใกล้ความฝันมากขึ้น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พี่สอนอะอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครบอกคุณมาก่อนก็ได้ว่ามันต้อง เฮ้ย มันต้อง take action ขนาดนี้นะ มันต้องใส่ใจขนาดนี้นะ แต่รับรองว่าในทุกๆคอนเทนต์หรือทุกๆคำพูดที่พี่เอามาสอนเราอะมันล้วนแต่เป็นความหวังดี แล้วก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อตัวเราเองแน่นอน สุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพลักษณ์หุ่น หรือว่าความสามารถเพื่อให้ตัวเราพร้อมสำหรับการ Audition ในครั้งต่อๆไป ท้อได้เหนื่อยได้แต่ห้ามยอมแพ้นะคะ เราจะสู้ไปด้วยกัน ต่อให้หนูรู้สึกว่าตอนนี้หนูไม่มีใครก็ตามอะ แต่อยากให้รู้ไว้ว่าอย่างน้อยก็มีพี่มี DCT Family ที่คอย support คอยเป็นกำลังใจให้เราคอยช่วยเหลือให้เราใกล้ความฝันมากขึ้น เพราะฉะนั้นสู้ด้วยกันอย่ายอมแพ้แล้วก็ ขอให้โชคดีกับทุกๆความฝันแล้วก็ทุกๆสิ่งที่เราวาดฝันไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
How you like that?